บนร่างกายของนักเรียนชายกลุ่มนี้ปรากฏให้เห็นทั้งรอยฟกช้ำบริเวณด้านหลังของขาทั้งสองข้างนะครับมีรอยแผลบริเวณหางคิ้วแล้วก็รอยแดงบริเวณแผ่นหลัง ทั้งหมดเป็นเด็กที่อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาครับ โดยครูของโรงเรียนที่เด็กๆไปเรียนหนังสือบอกว่าสังเกตเห็นบาดแผลแล้วก็สอบถามจนได้ข้อมูลว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายจากพี่เลี้ยงชายคนหนึ่งครับที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ครูก็เลยแจ้งเรื่องผ่านมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี กระทั่งวันนี้ครับได้นำมาสู่การประสานผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบครับ
ครูเนี่ย เห็นคุณครูก็ถามว่าใครทำเด็กก็เลยบอกคุณครูว่าพี่เลี้ยงในสถานสงเคราะห์ชายทำร้ายโดยที่ เดนก็เลยถามบอกบอกบอกคุณครูว่าให้เช็คซิว่ากี่คนก็ช่วงนั้นก็เป็นสิบสองคนด้วยกันก็มีทั้งโดนทำร้ายโดนตีโดนกระทืบก็มีอะไรต่างๆที่เด็กบอกนะคะ
เด็กทั้งหกคนให้ข้อมูลตรงกันค่ะว่าวันที่เกิดเหตุพี่เลี้ยงชายคนหนึ่งเรียกเด็กอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีจำนวน หก คนไปทำความสะอาดห้องนอนแต่พอพี่เลี้ยงกลับมาแล้วพบว่าเด็กทำความสะอาดไปด้วยเล่นไปด้วยก็เลยเรียกเด็กออกไปทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ไม้กระบองฟาดและทุบตีในวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ คนแรกที่ให้ข้อมูลว่าโดนทำร้ายก็คือเด็กคนที่มีบาดแผลบริเวณหางคิ้ว ส่วนอีกห้าคนบอกว่าถูกทุบตีตามร่างกายซึ่งเด็กอ้างว่าพี่เลี้ยงก็ยังข่มขู่ห้ามไม่ให้ไปบอกครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่าพี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานราชการและเบื้องต้นยอมรับว่าทำร้ายเด็กจริงหน่วยงานจึงมีคำสั่งหยุดปฏิบัติงานครับแล้วก็ห้ามเข้าสถานสงเคราะห์เพื่อสอบสวนและออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีนะครับ ด้านเด็กที่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายหลังเกิดเหตุได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิครับให้ไปพักยังสถานรับเลี้ยงเด็กที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อความปลอดภัยส่วนแนวทางในการป้องกันมูลนิธิปวีณาเสนอให้เพิ่มกล้องวงจรปิดในสถานสงเคราะห์แล้วก็เรียกร้องให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพื่อป้องกันการกระทำความรุนแรงกับเด็ก